อ่าอันนี้ชื่ออะไรนะลูกนะ นี่คือคน จังหวัดอะไรนะ คนจังหวัดอะไร คนจังหวัดอะไรนะ
อุทัยอุทัยธานี
อุทัยธานี มันในหนึ่งบัญชีของเราเนี่ยเมื่อเขาเมื่อเราลงทะเบียนกับธนาคารเรียบร้อยนะครับ เค วาย ซี กับธนาคารก็มีแสดงใบหน้าเรา เค วาย ซี เรียบร้อยเขาเอาซิมไปเลยไหมเวลาเราลงแล้วเขาเอาซิมไปเลยหรือไม่หรือซิมอยู่ที่เรา
เขาเอาไปเลย
ซิมโทรศัพท์เอาไปเลย
อืมโทรศัพท์เอาไปเลย
เอาไปเลยทุกอย่างแพลตฟอร์มในการลงธนาคารก็เขาไปจัดการเองเขาลงให้เรียบร้อยเขาก็ลงในมือถือของเขาเองเลย ครับเอ่อเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งนะครับโดยได้รับการสั่งการจากทางกองบัญชาการไซเบอร์นะครับท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการกำชับมาเลยนะครับให้กวดขันนะครับคดีออนไลน์ทุกประเภทซึ่งคดีนี้ที่เราจับได้เป็นคดีหนึ่งคือ Romance Scam คือหลอกให้รักและโอนคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็มีผู้เสียหายอยู่ท่านหนึ่งได้มาดำเนินการจนออกหมายจับผู้เสียหายท่านนี้เนี่ยเสียหายไปถึงสามสิบหกล้านนะครับแต่เราก็สามารถดำเนินการจับกลุ่มแก๊ง Romance Scam เนี่ยครับที่เราออกหมายจับไปถึงสิบหกหมายเราจับไปแล้วสิบสามหมายในกรณีนี้พฤติการคร่าวๆของคนร้ายนี่นะครับนะครับก็จะปลอมเป็น เฟซบุ๊ก นะครับชื่อเฮเลนนะครับส่งข้อความไปยังผู้เสียหายโดยสร้างเรื่องราวโปรไฟล์เขาดีมากนะครับผู้หญิงเฮเลนโปรไฟล์สวยนะครับแล้วก็ชาวยุโรปหน้าตาดีโปรไฟล์ดีผู้สกิจได้นะครับหลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยว่า ว่าเป็นทหารนะครับแล้วก็ทหารซีเรียนะทหารซีเรียแล้วก็จะหนีนะกลับมายัง
อยู่ด้วย
อยู่ด้วยนะครับมาอยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยด้วยแล้วก็มีการให้ผู้เสียหายเนี่ย
เตรียมรับพัสดุ
มีเตรียมรับพัสดุซึ่งเป็นพัสดุส่งมาในระหว่างประเทศนะครับอยู่เป็นของมีค่าราคาสูงอะนะครับจากนั้นก็ใช้ชื่อไลน์ว่า
เป็นของ เป็นของมีค่า
Fast Move Cargo นะครับให้ไปหลอกให้หลอกว่าจะมีเจ้าที่ศุลกากรเนี่ยแจ้งว่าให้ไปรับพัสดุและมีค่าธรรมเนียมต่างๆก็ต้องโอนเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับซึ่งในการที่ก่อนรับพัสดุได้ ผู้เสียหายก็รู้ว่าน่าจะมีของมีค่าราคาสูงโอนไปถึงสามสิบหกล้านบาทงั้นตรงนี้จะเห็นได้นะครับเราจึงดำเนินการจับกลุ่มกลุ่มแก๊งใหญ่ของ Romance Scam ได้ถึงสิบสาม คนนะครับ จากสิบหกนะครับตอนนี้จับไปสิบสามแล้วก็ยังต้องไล่ต่ออีกครับตรงนี้เราไปจับได้ที่อุทัยธานีนะครับอุทัยธานีก็จึงอยากเตือนนะครับว่านะครับเวลาเข้าดูโปรไฟล์หรือว่าใน Facebook ต่างๆเนี่ยครับนะครับว่าเชื่อถือได้ไหมเปิดใช้บัญชีในโซเชียลมานานหรือยังนะครับแล้วก็คนน่ารักเนี่ยระมัดระวังนะครับคนน่ารักเนี่ย ใจร้ายนะไหมจึงต้องดูโปรไฟล์ว่าพูดคุยเนี่ยคนหล่อสวยเนี่ย ท่านต้องระวังนะครับต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เวลาพูดคุยไปมีเรื่องราวไปทำให้เห็นใจถึงขั้นแบบน้ำตา เป็นพิษก็ได้ งั้นฝากตรงนี้นะครับสำหรับกลุ่มแก๊ง romance scam นะครับ ถ้าอีกอย่างเขาเรียกว่าหลอกให้รักนะครับ หลงชอบและก็โอนเงินนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังเราอย่าไปเชื่อไม่มาไม่เชื่อไม่กลัวไม่โลภและก็ไม่โอน ตรงนี้เป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้กองบัญชาการไซเบอร์โดยเฉพาะสอทหนึ่งจะเข้มงวดคดีออนไลน์ทุกประเภท เราจะไม่หยุดถึงแม้คดีนี้เกิดมานานสักเพียงใดก็จะไล่จับให้หมด และกลุ่ม romance scam เป็นกลุ่มใหญ่ถึง สิบหก คน ยังเหลืออีก สองสาม คนก็จะต้องไล่ติดตามให้จงได้ ฝากประชาชนทุกท่าน ฝากสื่อมวลชน ช่วยกันเตือน อย่าไปเชื่อโปรไฟล์ ความสวยความหล่อ โปรไฟล์ดีๆพูดภาษาอังกฤษได้ เรามาระวังครับ ขอบคุณครับ